สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ มันสุกแล้วมันเป็นสีดำนะคะ นี่ไง อันนี้ไม่ได้รดน้ำมันเลย ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่า เต็มเลย มือเราต้องดำแน่ๆ นี่ เต็มเลย ใครอยากปลูกหม่อนบ้าง จะบอกว่ามันปลูกง่ายมากๆเลย เราก็แค่ตัดกิ่งมัน เราก็ไปชำไว้ในที่ร่มๆนะคะ โอ้ย ดึงยากจัง นี่ เดี๋ยววันต่อไป เดี๋ยววันต่อไปเรามาเก็บอีกเนาะ นี่เต็มเลย โอเค บ๊ายบาย